เรียกได้ว่าคุณสมบัติดีต่อใจและดีต่อผิวหน้าคนผิวแพ้ง่ายจริงๆยอมใจนางกับความเข้าใจในความกังวลของสาวผิวบอบบางแต่ยังอย่างสวยกับเมคอัพเบสตัวนี้ของ NARS ที่เป็นสูตร oil free แต่ให้ประกายความฉ่ำวาวมีเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เบาบางเกลี่ยได้ลื่นไหลครีมมีสีชมพูอ่อนๆที่เพิ่มความสดใสให้ใบหน้าเป็นสูตรที่เน้นส่วนผสมช่วยฟื้นฟูผิวให้มีประกายสดใสเพิ่มความชุ่มชื้นพร้อมการต่อต้านอนุมูลอิสระไปในตัวอีกด้วยจุดเด่นมีสารกันแดดประเภท Physical Sunscreen และ Chemical Sunscreen ในหลอดเดียวไม่ก่อให้เกิดการอุดตันจุดด้อย ราคาต่อปริมาณอาจสูงไปบ้างใช้เยอะอาจจะทำให้หน้าลอย ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้มีเพื่อนร่วมลายที่ทั้งแพ็กเกจและชื่อคล้ายกันมากเลยค่ะ วิธีสังเกตคือให้ดูที่สีของวงกลมด้านล่างซ้ายมือรุ่นนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ Bright Up Pearl ที่ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสทั้งยังอุดมไปด้วยสารบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นและช่วยให้เมคอัพติดทนนานด้วย Anti Sebum Technology ที่ช่วยดูดซับความมัน นอกจากนี้ยังปราศจากน้ำหอมและผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้ว จุดเด่น เนื้อครีมบางเบาทาแล้วไม่หนักผิวให้ปกปิดในระดับปานกลางและเผยผิวเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ จุดด้อย มีส่วนผสมจากแอลกอฮอล์อาจทำให้ผิวแห้ง เบสยอดฮิตจาก Bobbi Brown เป็น base primer ที่เป็นทั้งเมคอัพและสกินแคร์ในหนึ่งเดียว สามารถช่วยฟื้นฟูสภาพผิวก่อนแต่งหน้าได้ ทำให้เครื่องสำอางติดทนนาน และช่วยเพิ่มความผิวชุ่มชื้นด้วย shea butter ปราศจากน้ำมันแม้แต่ผิวมันและผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งยังมีส่วนผสมจากวิตามินซี วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า และ บี สิบสอง ที่ช่วยเพิ่มการบำรุงให้ล้ำลึกมากขึ้นจุดเด่น เป็นทั้งสกินแคร์และเมคอัพไปในตัวเดียว ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มช่วยเพิ่มความติดทนให้เครื่องสำอาง จุดด้อย มีส่วนผสมจากน้ำหอมเจอราเนียน ควรทดสอบก่อนใช้ เมคอัพเบสกันแดดของ ALLIE สูตรนี้เป็นเมคอัพเบสที่ช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวให้กระจ่างใสด้วยเทคโนโลยี Encapsulation สามารถช่วยกระจายแสงปรับสีผิวให้ดูสว่างสดใสเรียบเนียนขึ้นลดเลือนความหมองคล้ำพร้อมช่วยอำพรางรูขุมขนได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยควบคุมความมันเพราะเมคอัพเบสไม่รวมตัวกับน้ำมันบนใบหน้า เนื้อสัมผัสเป็นเจลเกลี่ยง่ายไม่ทำให้ผิวแห้งเพราะมีส่วนผสมจาก hyaluronic acid จุดเด่น ปราศจากสารกันเสียในเครื่องสำอาง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้จุดด้อย มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอม คนที่มีผิวระคายเคืองง่ายต้องทดสอบก่อนใช้ ใครที่ชอบงานผิวฉ่ำ glow และบำรุงให้ผิวดูสุขภาพดีเหมือนได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ต้องลองเมคอัพเบสจากยุงแสมมูรุ่น Masterclass Glow Base ที่ช่วยทำให้ผิวของคุณดูเปล่งประกาย อิ่มน้ำแต่ไม่มันพร้อมทั้งยังช่วยล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนนาน และยังอัดแน่นไปด้วย moisture เนื้อแอมพูสามชั้นทำให้ผิวส่องประกายจากข้างใน อีกทั้งยังสามารถใช้ได้ทุกโทนสีผิวโดยไม่ต้องกลัวหน้าลอย จุดเด่นทำให้ผิวดูเงาอิ่มน้ำมีสารบำรุงไม่ทำให้ผิวแห้งช่วยให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้น จุดด้อย อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เน้นการควบคุมความมัน ยอมรับว่างานผิวดีต้องยกให้แบรนด์สายเกาหลีจริงๆค่ะ เบสของ Laneige สูตรนี้มีหลายสีให้เลือกใช้ตามสภาพปัญหาผิวและโทนสีผิว มีวิตามิน calibration เอกสิทธิ์เฉพาะ Laneige ช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวกระจ่างใสจากภายในพร้อมมอบผลลัพธ์การเบลอรูขุมขนให้ผิวดูเรียบเนียน ทำให้เครื่องสำอางติดนานขึ้น แถมยังมี Isolation Care ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะและลดการเกิดความระคายเคืองผิว จุดเด่นเหมาะกับผิวที่ระคายเคืองง่ายปรับสีผิวให้สว่างใสพร้อมสารบำรุงจุดด้อยราคาค่อนข้างแพงไม่เน้นการควบคุมความมัน ใครที่ชอบเมคอัพเบสกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงสูงพร้อมเนื้อสัมผัสที่เบาสบาย สามารถลอง PROhada กันแดดเนื้อ Essence Base ตัวนี้ได้ เพราะมีเนื้อแบบโปร่งแสงให้ความรู้สึกเบาสบายช่วยปรับสภาพสีผิว อีกทั้งยังซึมลงผิวได้ง่ายมาพร้อมกับสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยต้านมลภาวะ ช่วยฝุ่นละอองขนาดเล็กเกาะติดผิวและช่วยกรองรังสีจากแสงสีฟ้าจากสารสกัดจากพริกหยวกแดง ปราศจากสารอันตรายต่อผิวทั้ง แปด ชนิดจุดเด่น มีสารกันแดดปริมาณสูงปราศจากสารเคมีที่ทำร้ายผิวและไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ช่วยล็อกเมคอัพและเบลอรูขุมขนจุดด้อย เน้นการปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนมากกว่าปรับโทนสีผิว อีกเมคอัพเบสหนึ่งแบรนด์ที่หลายๆ คนคุ้นเคยจาก ETUDE ซึ่งรุ่นนี้เป็นเมคอัพเบสที่ผลิตเพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ เพราะเป็นเมคอัพเบสที่มีประสิทธิภาพการทำงานแบบ All in One มีส่วนผสมช่วยในการปรับสมดุลและทำให้ผิวรู้สึกผ่อนคลาย พร้อมทั้งยังสามารถช่วยปกปิดสิว และปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ด้วยค่ากันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกลางแจ้ง และเหมาะกับคนที่ต้องใส่มาสก์ประจำจุดเด่น เป็นเมคอัพเบสที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย มีค่าสารกันแดดเหมาะสมสำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกลางแจ้ง จุดด้อย อาจจะไม่เน้นการควบคุมความมัน Base Tint จาก แอล เอ Glaze เป็นเบสที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติและมีสารบำรุง ช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยทำให้ผิว fresh ตลอดทั้งวันที่สำคัญคือเบสตัวนี้นั้นปราศจากสารที่เป็นอันตรายต่อผิวทั้ง แปด ชนิดได้แก่น้ำมัน ทอส เปโตรเลียม ซัลเฟต พาราเบน แอลกอฮอล์และน้ำหอม อีกทั้งยังช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีด้วยเทคโนโลยี soft focus ผิวเนียน bright หน้าไม่วอกลอยจุดเด่น ปราศจากสารที่เป็นอันตรายต่อผิวแพ้ง่าย เนื้อเนียนไปกับผิวไม่ทำให้โทนสีผิวโดดจนเกินไปจุดด้อย ปริมาณน้อยราคาค่อนข้างแพง เมคอัพเบสสัญชาติญี่ปุ่นที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี รุ่นนี้การันตีด้วยรางวัลเบสน้ำคุมมันสูตรกันน้ำ ที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย super hyaluronic acid และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ตลอดระยะเวลาที่เคลือบผิวจึงไม่ทำให้หน้าแห้งจนเกินไป พร้อมผสานคุณค่ากับ POROUS Powder ที่จะช่วยให้เครื่องสำอางติดทนหลายชั่วโมง และยังปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ด้วยโดยปราศจากตัวดูดซับรังสีที่อาจทำให้ผิวสูญเสียน้ำ จุดเด่น ซึมไวไม่ทิ้งคราบล็อกความมันได้นานถึง แปด ชั่วโมงปราศจากน้ำหอมจุดด้อย ไม่ค่อยพรางรูขุมขนปรับสีผิวให้สว่างขึ้นอย่างเดียว
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด